สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะครูตุ๊กนะก็จะมาพูดถึงเรื่องของการบริหารร่างกายนะคะ เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ อย่างที่ครูเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะคะ ว่ากล้ามเนื้อที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการให้เรามีหลังตรงนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยส่วนที่1ก็คือในส่วนของช่วงของไหล่นะคะ กล้ามเนื้อระหว่างไหล่กับตรงช่วงเนินหน้าอกนะคะในส่วนที่1เนาะที่จะทำให้ไหล่ไม่ห่อกับส่วนที่2ก็คือกล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นด้านหลังนะคะ กล้ามเนื้อด้านหลังนี่ก็สำคัญนะคะถ้าการที่เรามีกล้ามเนื้อหลังที่แข็งแรงเนี่ยจะทำให้เราสามารถยืนตัวตรงได้นานนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ครูก็จะมาบอกท่าในการบริหารกล้ามเนื้อด้านหลังที่สามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ทำท่าบริหารตามที่ครูบอกทั้ง3ท่าแล้วนี้นะคะ เรารู้สึกว่ามีอาการเจ็บกล้ามเนื้อหลังเพราะไม่เคยบริหารร่างกายมาก่อนนะคะ ก็ค่อยๆทำนะ อาจจะเริ่มต้นที่ครั้งละ 15 วินาทีก่อนนะคะ แล้วพยายามค่อยๆทำให้ได้ครบทั้ง3เซต และเมื่อกล้ามเนื้อหลังเรามีความแข็งแรงเพียงพอแล้วเนี่ย ถึงค่อยๆเพิ่มจำนวนนาทีให้นานขึ้น อาจจะเป็น 15 วิ 20 วิ 30 วิ 1 นาที
ท่าที่1นะ ใครมีเสื่อโยคะ เอาเสื่อโยคะมาปูค่ะ จะได้ช่วยทำให้การนอนนั้นสบายขึ้น แล้วก็เหยียดแขนไปด้านหลังเท้าตรง ค่อยๆยกลำตัวด้านหน้าขึ้น แล้วก็ยกปลายเท้าขึ้นทั้งสองข้างแบบนี้เลย คล้ายๆกับท่าเรือสำเภาค่ะ จะเป็นการเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อหลังนะ แล้วก็ช่วยของเรื่องของการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อด้านหลังด้วยเอาเกร็งไว้ แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงค่ะ สำหรับท่าที่2นะคะ ให้จับที่บริเวณข้อเท้าค่ะ ยกลำตัวด้านบนขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงข้อเท้าไปทางด้านหลังค่ะ เพื่อช่วยดึงช่วงแขนและสะบักนะคะ ให้ไปทางด้านหลัง แล้วก็ให้สะบักเข้าหากัน ท่านี้นะคะจะได้ทั้งกล้ามเนื้อส่วนหลัง และก็กล้ามเนื้อส่วนน่องด้านหน้าด้วยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ใครที่ทำท่านี้ได้นานนะ ก็จะทำให้ช่วงขาและหลังแข็งแรงค่ะ สำหรับท่าที่3นะคะ ให้ดันมือขึ้นนะคะ โดยให้ข้อมือช่วงแขนและไหล่นะคะ อยู่ในระนาบเดียวกันค่ะ ก็คืออยู่ตรงกันนั่นเองนะ เสร็จแล้วนะคะ ให้แหงนหน้าขึ้นด้านบนลักษณะนี้นะคะ ตามภาพก็จะเป็นการยืดช่วงกระดูกสันหลังค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเทคนิคในการที่บริหารกล้ามเนื้อนะคะ นอกจากท่าที่นอนทำแล้วนะคะ ก็ดูจากติดตามครูจากในคลิป แล้วก็ดูจาก YouTube ที่ผ่านมาก็จะมีท่าบริหารแบบเป็นท่ายืนนะคะ อย่าลืมบริหารกล้ามเนื้อส่วนด้านหน้าคู่ไปกับด้านเนื้อส่วนด้านหลัง เพราะถ้าถึงเราจะยืดกล้ามเนื้อส่วนด้านหน้าแล้วก็จริงนะคะ ถึงเราจะดึงสะบักเข้าก็จริง แต่ถ้ากล้ามเนื้อด้านหลังเราไม่แข็งแรง มันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะดึงรั้งโครงสร้างเอาไว้ได้นานนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะกลับมาค่อมเหมือนเดิม เพราะเรารู้สึกปวดหลังนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ลองไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ